นี่คือเป็นฝั่งพม่า นะครับ ผมอยู่ตรง ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านแม่สายนะครับอยู่ฝั่งไทยฝั่งนู้นนี่คือเป็นฝั่งพม่า นะครับ ผมอยู่ตรง หลังตลาดลมจอยนะครับ อันนี้คือแม่น้ำสายนะครับที่กั้นระหว่างไทยพม่านะครับ ถัดไปหน่อยก็จะเป็น สะพานนะ สะพานด่านนะ มิตรภาพไทยพม่าตรงนี้ท่าขี้เหล็กนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา เที่ยวที่แม่สาย นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับสถานการณ์ ดีขึ้นหรือยังหลังจากเจอน้ำท่วมใหญ่มานะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมแล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้คือแม่น้ำสาย นะครับ ที่ผ่านหลังตลาดลมจอย นะครับ น้ำไม่เยอะแต่ก็ไหลแรงอยู่ ไหลไม่เยอะนะครับ น้ำแดงมาก นะครับ ก็มี สิ่งขยะขยะเต็มไปหมดแล้วที่มันขวางทางน้ำนะครับ นี่ก็ร่องรอยที่ หลังจากที่น้ำท่วมมาเมื่อปีที่แล้วครับนะครับ สภาพก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ตลาดลมจอยเขาก็เปิดแล้วนะครับ เปิดขายกันแล้ว นี่ครับ นี่ก็เป็นร่องรอย น้ำน่าจะเป็นทรายมากกว่านะที่มัน อยู่ด้านในนะฮะดูระดับทรายนะครับ ทรายนี่ครึ่งหลังแล้วนะครับเนี่ยเข้าไปครึ่งหลังนะครับ น่าจะเขาเอาออกไปแล้วนะ ก็เลยต้องล้างไปเลยนะครับในซอยนี้ ในตลาดก็เปิดกันแล้วนะครับเนี่ย ก็ สร้างใหม่อะไรใหม่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาเปิดใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ผมมาเย็นแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็5 โมงนะก็ยังมีร้านเปิด เยอะอยู่นะครับ นะ ก็ยังมีคนเดินอยู่ นะครับ ก็มาสู่ภาวะปกติแล้วนะครับนะ แต่หมู่บ้านด้านในที่ทั่วเยอะๆด้านหลังด้วยครับ โอ้ก็ บางส่วนก็ยังไม่ทำกันเลยนะครับ ยังมีร่องรอยอยู่ นะ เนี่ยเดี๋ยวร้านเริ่มทยอยปิดกันแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ยังเปิดกันอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มทยอยปิดเหมือนกัน นะครับ นี่เป็นร้านกระเป๋านะ
กระเป๋า
อ๋อ
เมื่อกี้ซื้อมาใบ
เนี่ย นี่ครับ นี่เจะตัวเล็ก
ไปเลย ไปเลยตามไปเลยตามไปเลย
<laughs> แต่ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับตรงนี้ตลาด
ครับตลาดดอยเวาครับ
อ๋อดอยเวาอ๋อข้างบนนี่ดอยเวาใช่ไหม
ใช่ ดอยเวาข้างล่างสายลมจอย
อ๋อตรงนี้ท่วมไหมครับข้างบนนี้
ไม่ท่วมครับถ้าท่วมไม่มีที่อยู่แล้วแม่สายนี่ <laughs> ครับสูงที่สุดแล้ว
อ๋ออ๋อวันนี้สูงใช่ไหม
ครับผม
อ๋อนี่ปิดกี่ทุ่มครับเนี่ย
อ่า ทุ่มหนึ่งครับ
อ๋อขอบคุณครับ ข้างบนที่ผมเดินก็เป็นตลาดดอยเวานะครับ ข้างล่าง สายลมจอยนะอันนั้นก็ทยอยปิดไปเยอะนะข้างบนนี่ยังมีเปิดอยู่เยอะนะครับถึงช่วงเย็นละ5 โมง 5 โมงกว่า นะครับ บางร้านก็อาจจะปิดทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยครับ นักท่องเที่ยวก็สามารถมาเดินได้นะฮะถึงจะเย็นแล้ว ด้วยช่วงเย็นได้มั้งส่วนใหญ่ลูกค้า น่าจะเป็นช่วงเช้ามั้งถึงช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยครับ คือตลาดดอยเวาเนี่ยจะไม่ท่วมนะเพราะว่าสูงมากนะฮะ เดี๋ยวที่โดนหนักก็คือสายลมจอย นะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับตลาดดอยเวานะตามซอกซอยอะไรนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของใหม่ไหม ของใหม่นะครับ การค้าขายก็น่ายังได้อยู่นะเพราะร้านก็เปิดเยอะนะครับ ทั้งบางทีชาวพม่าก็ข้ามมาซื้อกันเยอะนะครับบางทีนะ ช่วงเช้าถึงบ่ายอะไรเงี้ย นะ แล้วก็ทยอยข้ามฝั่งกลับนะครับ
ပြန်ဝါတယ်သူစပြီးတော့ကုန်း
นี่ก็ร้านขายของฝาก นะครับ ของจีนนะ อันนี้ของจีน ผ้าเยอะผ้าเป็นส่วนใหญ่นะ มันก็จะมีตลาดของกิน นะผักสดอะไรเงี้ยช่วงเช้าน่าจะเยอะนะครับ ฝั่งดอยเวา นะ นะครับ ข้างบนก็คือวัดพระธาตุดอยเวานะครับ เส้นถนนเมนนี่ก็ยังไม่ปิดนะครับยังเปิดกันเยอะแยะหมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นหลักเนี่ยจะขึ้นวัดนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องเทศเห็ดหอมนะครับ ด้านนอกนี่ก็จะมีผสมกันทั้งของฝากนะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า นะครับ ราคาก็น่าจะได้อยู่หรือเปล่าครับพอได้อยู่นะ
เป็นใบชาที่เป็นซองๆอะ
นะ ใบชาซอง
เหมือนที่เราซื้อที่สามเหลี่ยมทองคำอะ
เนอะ
เอ้ยไม่ใช่ที่นู่นอ่ะ
ต
สามเจดีย์สามองค์
้องเข้าไปดูมีไหม นะ ของฝากเยอะเลยนะครับ นะ ร้านขายของฝาก นี่ของใครของพม่าแล้วของจีน เอามาหลายที่นะ ปิดกี่ทุ่มครับเนี่ยเนี้ย โซนนี้ อ๋อ คุณครับ อะไรนะ
หัวเล็ก
อันนี้อะไรกระเทียมโทน
ครับ
อ๋อเราก็ต้องไปถ้าไม่งั้นเราก็ต้องไปไอ้นี่เอา
เอาไปลองน้ำ
ไปดองน้ำผึ้ง
ป อกแล้ว มันเจ๊เจ
นี่นะ
ล่างเสียง
อันนี้อะไร 130
อันนั้นมันกี่โลครับ130นั่นถึงโลไหม
รู้เจมเลย
อ๋อมันหัวเล็ก
อ๋อ โล130แต่เป็นหัวเล็ก เนี่ย
100ได้ไหมอะ
120อะไรอยู่
ไม่ร้อยเหรอ
นี่ถั่วเนี่ย
ร้อยเป็นอันนี้
ตามหายำใบชาพม่า นะครับ นี่น่าจะใช่แน่เลยอันนี้
120แค่
ยำใบชาพม่า
เฮ้ เอาไหนคะ
ยำใบชาพม่าครับ
เนี่ยค่ะยำใบชาพม่าเนี่ย
อ๋อขายยังไงครับ
ห่อละ15ค่ะ ถ้าแพ้อย่างนี้แพ้ละ100มี10ห่อแพ้หนึ่ง
อ๋อมี 10ห่อ
10ห่อแพ็คละ100เท่ากับ10 บาทเหรอ
ค่ะ
ครับ
ถ้าแยกขายนี่ 15
60 เนี่ย อันนี้ของพม่าทั้งหมดเลยนะครับร้านนี้
อันนี้ใช่ไหมยำใบชา
ใช่ค่ะ
ถ้าห่อก็ห่อ15 บาทยกห่อห่อละ10 บาท
ห่อละ100 ห่อใหญ่
ห่อละ 100ก็ห่อเล็กห่อละ10 บาท นะ
แค่หมูแค่บัวหนำปองเจ้า ใช่ค่ะ
ข้างหน้าก็จะเป็นด่านนะฮะ ด่านชายแดน ด่านชายแดนไทยพม่านะฮะตรงด่านท่าขี้เหล็กนะ แม่สายนะครับเชียงราย
คนอยู่กรุงเทพก็มีอยู่แล้ว
สายลมจอยตอนสัก 5:50 นะตอนเนี้ย นะ ก็ยังเปิดกันอยู่นะครับ ด้วยตอนเย็นแล้วก็คนอาจจะไม่มีแล้วเขาเตรียมตัวจะปิดร้านกันแล้วนะครับ